สวัสดีค่ะ ฉันนางสุริยาสิงห์ขอน บ้านห้วยโมง หมู่ 10 ตำบลท่าศิลา อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนคร ขอนำเสนอโคกหนองนา ได้รับการสนับสนุนร่วมโครงการกับ พัฒนาชุมชนอำเภอสองดาว ได้งบประมาณจากพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร ปีพ.ศ. 2565 ค่ะ จะขอนำเสนอแปลงโคกหนองนา ค่ะก็จะมีมะละกอค่ะ ปลูกรอบ แปลงสระ โคกหนองนาค่ะ แล้วก็จะมีต้นไม้พวก มีมะม่วง มะขามยักษ์ แล้วก็จะปลูกเพื่อที่เรากินได้นะคะ ก็จะแต่ว่าเรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้นนะคะ ก็คือจะมี ทุกอย่างที่เป็นพืชผักสวนครัว ตอนนี้ก็จะมี ปลูกหญ้าเนเปียผสมด้วย เพราะว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็จะมีอีกแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงสระ แปลงที่สอง ซึ่งแปลงนี้ ตอนนี้กำลังเลี้ยงปลาค่ะ ปลาจะเป็นปลานิลแล้วก็ ปลาตะเพียนค่ะ แล้วจะมีอีกน้องหนึ่งก็คือจะเป็นสระตรงนี้ก็จะเป็นสระ ที่ปล่อยปลาดุกซึ่งมีรายได้จากเมื่อปี 2565 รวมขายปลาในบ่อนี้ได้ประมาณ 27,000 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม แล้วก็รอบสระตรงนี้ก็จะมีตะไคร้ มีข่า หน้าโน้นก็จะมีพวก มะขามป้อม ขนุนน้อยนา ค่ะ ก็จะมีรอบสระก็ถือว่าโครงการของพัฒนาชุมชนที่สนับสนุนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการโคกหนองนา สามารถเพิ่มรายได้ ให้กับครอบครัวได้ เมื่อก่อนเราเคยทำเป็นนาข้าว แต่มันก็ได้ข้าวอย่างเดียวพอหมดฤดูทำนา เราก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ แต่ถ้าเรามาร่วมโครงการตัวนี้ โครงการของโคกหนองนาเราก็สามารถ บริหารจัดการในแปลงเราได้ตลอดทั้งปี มีอยู่มีกินมีใช้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของร.9ค่ะ ก็ถือว่าโครงการของพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมเกษตรกร ในตรงจุดนี้ ถือว่า ช่วยเกษตรกรได้มากเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะปลูกกล้วยรอบ เขาเรียกว่าคะนาทองคำ แล้วก็มีตะไคร้ มีมะละกอ แล้วก็ตัวนี้จะปลูกเริ่มปลูก มะนาวแต่มันหนอนมันลงค่ะ แล้วก็มีมะขามป้อม แล้วตัวนี้ก็จะปลูกรอบๆตัวนี้ก็จะปลูกผักหวานนะคะ ก็คือเอาเมล็ดฝังไว้เลยค่ะ ให้มันเกิดเองนะคะ ก็คือไม่ต้องย้าย แล้วก็จะปลูกเมื่อก่อนปี 65 ก็จะปลูกเป็นพริกอะค่ะ ตรงบริเวณคู แล้วก็จะมีดอกกระเจียวนี่ค่ะ แต่ บนสระเราไม่ได้ตัดเพราะว่าเราจะเอาวัชพืชตรงนี้ไว้เลี้ยงสัตว์นะคะก็เลยไม่ได้ตัดต้องรอให้ต้น วัชพืชตัวนี้ใหญ่แล้วก็จะตัดไปให้ วัวกินนะคะก็เลยไม่ได้ตัด ตรงจุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะขามยักษ์ค่ะเพิ่งปลูกเมื่อโครงการของโคกหนองนาได้มาเสร็จปุ๊บก็เอามาปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นมะขามป้อมเพิ่งปลูกได้ปีเดียวค่ะตัวนี้ค่ะ กำลังสวยค่ะ แล้วก็มีขนุนด้วยค่ะขนุนก็ ทางพัฒนาชุมชนให้งบมาไปซื้อ เบี้ยต้นไม้ก็เอา เบี้ยขนุนนะคะ มาปลูกแต่มันเพิ่งได้ปีเดียวค่ะยังไม่ได้ผล แล้วก็รอบๆก็จะปลูก มีหญ้าเนเปียสับบ้างตะไคร้บ้าง พวกพืชผักนะคะแต่ตอนนี้นะตรงที่ปลูกพริกนะมันตายแล้วค่ะเพราะว่าปลูกเมื่อตอนได้โครงการทีแรกๆนะคะ ก็จะเหลือแค่เป็นตอเป็นอะไรเป็นตอสองอย่างนี้ค่ะ ในบริเวณโคกหนองนาเราก็จะมีปลามีในสระมีปลาบนคัน คูก็จะมีพืช ก็มีสะเดาด้วยค่ะเป็นสะเดาหวานนะคะตัวนี้ค่ะปลูกไว้ ค่ะแล้วก็มีใบหม่อน ด้วยค่ะต้นหม่อน นี่ค่ะ ไป ปลูกเป็น พืชอาหาร ตัวนี้ก็พริกค่ะพริกที่เป็นตอสองค่ะเพราะว่าตอแรกมันตายแล้วค่ะ <laughs> มันเพิ่งเริ่มตอสองมะละกอตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเพิ่งได้ผลอันนี้ก็เป็นต้นส้มโมงส้มโฮงค่ะเนี่ยค่ะ แต่มันยังไม่ โตเท่าไหร่ค่ะก็มี น้อยนาค่ะน้อยนาค่ะปลูกได้ปีเดียวก็ต้นจะประมาณนี้ค่ะในรอบ สระ แล้วก็จะมีมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะเป็นปลูกได้ปีเดียวแต่ได้ผลแล้วค่ะแต่ออกผลเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ เพิ่งปลูกได้ปีเดียวค่ะ มีต้นเดียวที่เป็นลูกอีกหลายๆต้นก็ยังไม่ออกลูกค่ะ สระของเราก็จะมีประมาณนี้ค่ะก็จะมีเราจะพยายามปลูกผักที่เรากินก็จะมีดอกรอบสระจะปลูกดอกกระเจียวค่ะกระเจียวป่าของเราค่ะแล้วก็มีกระเจียวหวานด้วยค่ะก็จะมีต้นน้อยหนามี มะม่วง ก็ประมาณนี้ค่ะก็ ปลูก แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยให้เราแบบ เสริมทั้งอาชีพเสริมทั้งรายได้แล้วก็ช่วยเป็นการออกกำลังกายมีงานทำด้วยค่ะมีแบบให้ความสุขทางจิตใจในการ ทำสวนโคกหนองนาค่ะต้องขอขอบคุณทาง พัฒนาชุมชนที่สนับสนุนโครงการตัวนี้ให้เกษตรกรค่ะ ดิฉันในนามนางสุริยาสิงห์ขอนผู้ได้รับโครงการปี 2565 ขอกราบขอบพระคุณทางทีมงานพัฒนาชุมชนและพัฒนาชุมชนจังหวัดที่ให้งบตรงนี้มาค่ะ ขอบคุณค่ะ